เราบ่สามารถแบบ พลาดเล็กๆน้อยๆได้คือถ้าสมมติเราพลาดเล็กๆน้อยๆเราอาจจะเสียประตูหรือทีมเราอาจจะก้านได้เลยครับ มันต้องมีสมาธิตลอดเวลาไทยลีกครับผู้ชนะคือคนที่ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับผม สวัสดีครับผมฟาร์มสหรัฐ กันยะโรจน์ครับนักฟุตบอลสโมสร ChiangmaiUnited ครับ จุดเริ่มต้นเล่นฟุตบอลแต่ๆของผมก็คือน่าจะเป็นตอนเด็กครับเพราะอ้ายผมก็เล่นฟุตบอลเหมือนกันครับอ้ายผมไปเข้าอะคาเดมี่ฟุตบอลที่ลำพูนเนี่ยนะครับ ผมก็เลยแบบไปนั่งดูข้างสนามนะครับจนแบบโค้ชอะคาเดมี่ของอ้ายครับ ก็เลยแบบชวนเข้ามาเล่นตัวเองครับเล่นข้ามอายุนะครับ ตอนมสามนะครับผมก็เล่นในลำพูนครับเป็นตัวจังหวัดของฟุตบอลลำพูนนะครับจนมีครั้งหนึ่งมสี่ปุ๊บผมตัดสินใจ เลือกไป พาณิชย์ราชครับผมพาณิชย์ราชดำเนิน จนแบบผมก็ไปอยู่ได้สักไม่กี่เดือนครับผมก็หนีปิกบ้านครับ กลับมาปุ๊บก็มันมีตอนนั้นลำพูนวอริเออร์ขึ้นมาพอดีครับผมผมก็เลยมีโอกาสไป ได้ไปเป็นอะคาเดมี่ของลำพูนนะครับไอ้ลำพูนวอริเออร์ครับผม จนวันหนึ่งก็มีโอกาสไปแข่งโค้กคัพครับที่เจียงไฮ้เจอกับเจียงไฮ้ครับก็ เล่นอาจจะเล่นเข้าตาเปิ้ลนะครับก็เลย ผมได้ไปอยู่กับ ChiangmaiUnited นะครับก็รู้สึก ดีใจมากครับเพราะว่าเป็นไทยลีกครั้งแรกของผมณตอนนั้นแล้วผมก็ยังเด็กอยู่ครับตอนนั้นนะครับภูมิใจมากครับที่ได้เล่นไทยลีกนะครับผม สไตล์ผมก็คืออาจเป็นตัวลูกอิสระนะครับ ก็คือที่ไหนมีบอลที่นั่นก็อาจจะมีผมนะครับ
สหรัฐ
เวลาเกมรับผมก็อาจจะมาช่วยเพื่อน
ปั่น แคบเลยครับ ลูกนี้เบียดเอาชนะนฤบดินทร์มาได้สหรัฐลูกนี้เหมือนลอดขาเลยครับแล้วก็มันก็เฉี่ยวเสาไปครับ
พ่องอย่างพ่องแต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยอย่างเงี้ยครับ แต่คือเวลาลุกผมก็เต็มที่ของผมนะครับ เพื่อนในทีมก็เข้าใจพ่องเข้าใจพ่องนะครับ
กรกฎเองก็
ส่วนมากก็อาจจะเป็นแฟนคลับนะครับที่ยังไม่เคยหันเฮาเล่นอย่างเตื้อครับก็จะ มาตอบพ่องเอ้ยตัวน้อยนะจะอั้นจะอี้นะครับเฮาลงไปเฮาสามารถพิสูจน์ตัวเก่าให้เห็นด้วยผลงานครับผม เขาก็เลยยอมรับครับผม ผมคิดว่าด้วยคุณภาพของนักเตะไทยลีกมันมันเคี่ยวกว่าครับผม แล้วก็ประสบการณ์นักบอลไทยลีกมันเฮาบ่สามารถแบบ พลาดเล็กๆน้อยๆได้คือถ้าสมมติเราพลาดเล็กๆน้อยๆเราอาจจะเสียประตูหรือทีมเราอาจจะก้านได้เลยครับ มันต้องมีสมาธิตลอดเวลาไทยลีกครับ ก็คือผู้ชนะคือคนที่ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับผม เชียงใหม่ยูเป็นทีมโซนภาคเหนือครับก็คือเป็นทีมบ้านเฮาครับผู้บริหารคนทำก็คือเป็นคนบ้านเฮาแต้ๆครับแล้วผมก็ติดตามผลงานของ ChiangmaiUnited มาตั้งแต่ เจ แอล ครับเพราะว่าแต่ก่อนรุ่นปี้ ผมก็อยู่หลายคนนะครับแล้วผมก็เชียร์อยากให้ทีม ทีมเมืองเหนือบ้านเฮาครับ ขึ้นอยู่ในลีกสูงสุดแล้วก็มีผลงานที่ดีครับในเวทีฟุตบอลไทยครับอยากให้เขารู้จัก ChiangmaiUnited นะครับ ผมคิดว่าต้องสามแต้มแล้วครับเราต้องเปิดหน้าสู้เลยครับ เพราะว่าหนึ่งเราเตะในบ้านครับ บ้านเราเราย่อมได้เปรียบอยู่แล้วครับ ก็ฝากถึงแฟนบอล ChiangmaiUnited ครับผมก็อยากให้ส่งกำลังใจให้เราทุกคนครับผมเพราะว่านักเตะทุกคนทีมงานสตาฟอย่างต้องการกำลังใจจากพวกคุณครับผม เชียงใหม่ is red เชียงใหม่สีแดงครับผม